คนผมบางควรแก้ปัญหาอย่างไร มีทรงอะไรบ้างที่สามารถตัดได้ ถ้าอยากหายแก้ปัญหาอย่างไร ราคาแพงไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ประเด็นแรกนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องความมั่นใจของคนผมบางกันก่อน เนื่องด้วยความมั่นใจของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดลงไปหลังจากที่ผมบาง ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็แล้ว แต่ความมั่นใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตหลัก ๆ เลยถูกไหมครับ คือการที่เขาจะไปสมัครงาน ไปจีบสาว ไปอะไรก็ได้ที่มันต้องใช้ความมั่นใจเนี่ยมันสำคัญมากๆในส่วนนี้ที่ขาดหายไป ปัญหามันเกิดมีด้วยวิธีใดได้บ้างคือเดี๋ยวผมจะบอกปัญหาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปแก้กันว่ามันเป็นยังไง ถ้าเราหยุดที่ปัญหามันก่อนได้ เราก็จะแก้มันได้ทัน ประเด็นแรกนะครับก็คือผมจะแนะนำว่าถ้าหากคุณดูแลผมของคุณผิดวิธี มันก็จะออกมาค่อนข้างผิดนะครับ ก็คือผมก็จะร่วงก่อนวัยอันควรนั่นเอง ผมก็จะแนะนำให้เริ่มตั้งแต่ดูการดูแลลักษณะของเส้นผมนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือการมีกรรมพันธุ์ที่ผมร่วงหรือผมบางอยู่แล้วครับ ซึ่งก็น้อยเนื้อต่ำใจกันสักเล็กน้อย ก็อย่ามองว่ามันเป็นปมด้อยครับ มองว่าเป็นปมเด่น แล้วจัดการมันได้อย่างถูกวิธีก็พอ เพราะฉะนั้นดูคลิปวิดีโอนี้จะจัดการอย่างถูกวิธีแน่นอนครับ แต่คลิปวิดีโอนี้ผมจะแยกปัญหาเบื้องต้นไว้นะครับ ก็คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นทำได้อย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นข้อๆให้ดู1นะครับคือการใช้ผลิตภัณฑ์ด้านเคมีช่วยนั่นเอง การใช้เซรั่มช่วยนั่นเอง การใช้เซรั่มช่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเซรั่มที่ผลิตจากธรรมชาติหรือสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ที่นำไปใช้ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมแต่สามารถช่วยได้อย่างโดยตรง 2 ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนี้นะครับก็คือการดูแลเส้นผมอย่างถูกวิธีนั่นเอง ซึ่งจะช่วยให้ผมหลุดร่วงลงช้าลงด้วยนะครับ แล้วก็ จะต่ออายุการใช้งานของเส้นผมของเรา ซึ่ง เส้นผมของเราจะผลัดเปลี่ยนทุกๆตามฤดูกาลของมันนะครับผมตามธรรมชาตินั่นเอง แต่ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีมันก็จะไม่ขาดหลุดร่วงไปเสียก่อน ก็คือการรักษาของเก่าที่มีอยู่ให้คงไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอเก่าของผมก็ได้พูดกล่าวไปแล้ว ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ 3 คือใช้ตัวช่วยครับผงถ่านไฟเบอร์ ข้อที่3เนี่ยเป็นการที่ใช้ง่ายมากนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านขายหรือเสริมสวยทั่วไปเลยนะครับ หรือตามร้านค้าใหญ่ๆ ที่ขายเกี่ยวกับบำรุงเส้นผมหรืออะไรแบบเนี้ยผงถ่านไฟเบอร์ตัวนี้จะเป็นผงถ่านที่ช่วยในการที่จะให้ผมของเรานะเติมเต็ม พูดง่ายๆก็คือการหลอกตาคน แต่ด้วยผงถ่านตัวนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรกับหนังศีรษะของเรานะครับ จะเป็นตัวคล้ายๆเป็นผงก็ผงไฟเบอร์อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือเราก็จะช่วยปิดผมได้ชั่วคราวทุกๆ ครั้ง หลังจากที่อาบน้ำหรือออกงานสังสรรค์อะไรตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆครับ ไปปรับใช้ดู 4นะครับคือการปลูกผม มาในส่วนของข้อที่4นะครับคือการปลูกผมนั่นเองคือการปลูกผมเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีงบประมาณพอสมควรนะครับแต่ถ้าใครพอใจไหวก็จ่ายนะครับมันคือความมั่นใจของคุณที่จะทำงานไปทั้งชีวิตหรือการใช้อยู่ร่วมกับเส้นผมของคุณไปทั้งชีวิตแต่อันนี้ผมไม่ได้มีประสบการณ์ส่วนตัวทางด้านการปลูกผมนะครับเลยอธิบายได้ไม่มากพอเท่ากับคนที่มีด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับสามารถลองไป search เน็ตดูเอาก็ได้ในเรื่องของการปลูกผมแต่ราคานี้ก็จะค่อนข้างที่จะหลักแสนเลยนะครับสำหรับ ส่วนราคาเนี่ยจะคิดเป็นตามตารางเซนติเมตรหรือแล้วแต่ที่นะครับเขาจะคิดเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะครับแต่ราคาสูงมากๆคิดว่าถ้าใครไม่เหมาะก็ไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ มาในส่วนของข้อที่ 6 การเลือกทรงผมอย่างถูกต้องทรงแรกครับ undercut มีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงไปชม undercut นี่ก็จะเหมาะกับทุกทรงหลายๆทรงสำหรับหลายๆรูปหน้าหลายๆแบบด้วยนะครับก็คือ undercut เนี่ยคือการตัดรอบข้างมันก็เหมาะกับสำหรับเกือบจะทุกคนเลยครับจะคล้ายๆกับรองทรงแต่ก็จะไม่ใช่รองทรงนะครับผมนี่ก็จะตัดประมาณนี้ครับทรงนี้เหมาะมากๆ skinhead ทรง skinhead นะครับผมทรง skinhead นี่ก็เหมาะเช่นกันนะครับสำหรับคนที่มีผมบางนะเพราะว่าการที่เราผมบางแล้วก็เราก็ตัด skinhead เนี่ยมันจะแปลว่ามันเหมือนสักเบอร์หนึ่งเนาะมันเหมือนเป็นการลบปมด้อยของเราไปเลยในการที่เราไม่มีผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะชอบนะครับบางคนตัดออกมาแล้วเท่อย่างเจสันเซแทมอย่างเงี้ยครับผมมีหลายคนมากๆที่ตัดออกมาแล้วก็ยังคงความเท่นั้นอยู่แต่ทำไมในไทยยังไม่มีใครได้เป็นพระเอกนะครับสำหรับลองเอาณเดชน์ไปโกนหัวดูอะไรแบบนี้ครับน่าจะได้เป็นพระเอกหรือผมอาจจะลองดูก็ได้ลองดูครับ crew cut ทรง crew cut ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับที่สวยแต่คนก็จะแยกไม่ออกนะครับว่าระหว่างทรงนักเลงกับ crew cut ต่างกันยังไงก็หาความรู้ก่อนที่จะถกเถียงกันแล้วกันนะครับคือทรงนี้เหมาะมากครับลองไปค้นหากันดูลองไปตัดกันดูเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้นะครับ buzz cut buzz cut ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับสำหรับคนที่ผมบางเพราะว่าการที่เอาด้านข้างออกค่อนข้างเยอะแล้วด้านบนหนากว่ามันก็จะทำให้ดูด้านบน smooth และกลมกลืนกับด้านข้างคล้ายๆทรง crew cut เลยนะครับผมทรงนี้แนะนำ Frohawk Frohawk เป็นหนึ่งทรงนะครับผมการที่ตัดด้านข้างเราแล้วให้ผมเราพุ่งไปด้านหน้านี้มันจะทำให้รู้สึกว่าผมด้านกลางมันหลุแบบด้านข้างเงี้ยถูกก่อตัวกันแล้วให้มันรวมกันตรงด้านหน้านะครับซึ่งจะเป็นทรง spiky หรืออะไรอย่างเงี้ยแหลมๆหรืออะไรแล้วแต่นะครับ Clean Shaven Clean Shaven นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งทรงด้วยเช่นกันที่สำหรับคนที่มั่นใจในตัวเองสูงยกตัวอย่างเช่นวินดีเซลหรือใครหลายๆคนที่โกนหัวแล้วก็ยังเท่นะครับแต่ประเทศไทยก็ยังเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับคือทำไมยังไม่มีใครโกนหัวสักทีแล้วเท่ น่าสนใจนะ French Crop ทรง French ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับสำหรับคนที่ ค่อนข้างอยากจะมีด้านหน้าที่หนาเพราะว่าการที่ตรงนี้หนาคือการตัดเป็นหน้าม้าหรือตัดเป็นขอบอะไรเป็นประเภทพวกนี้ครับผมมันจะช่วยเพิ่มในความหนาของส่วนนี้ได้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีจุดโฟกัสนอกจากตรงนี้ทำให้ตรงนี้ดูหนาขึ้นมานั่นเอง ด้านข้างก็ลองไปปรับใช้กันดูครับแต่รวมๆแล้วคือให้เป็นหน้าม้าแต่ว่าใส่ texture เข้าไปก็กำลังดีนะครับงั้นจะออกมาค่อนข้างที่น่าสงสารนิดนึงมาอีกหนึ่งทรงครับสำหรับคนเอเชียคือทรง two block ทรง two block นะครับเหมาะสำหรับคนเอเชียมากๆสำหรับคนที่เป็นผมชี้ผมบางหรืออะไรแก้ปัญหาได้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่ดีมากๆเลยนะครับความยาวที่สมควรไว้คือยาวค่อนข้างเยอะแล้วก็ปกมาประมาณนี้แล้วก็ตัดคล้ายๆ undercut ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ดูลองไปประยุกต์ใช้และปรับใช้กันดูนะครับทรงนี้เหมาะมากๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทรงผมแต่ละรูปแบบลองไปปรับใช้ดูกันนะครับผมแล้วก็แต่ละวิธีการถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงสามารถช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับหรือใครที่มีวิธีแนะนำที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับแล้ววันนี้ผมเฟิร์สหัวกรวยขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe บ๊ายบาย